ไปไปซึ่งพาการตั้งใจทำในใจของตนให้ดีทำใจให้สบายสบายไม่ต้องกังวลหน้ากังวลหลังไม่ต้องห่วงน้นห่วงนี้อะไรในขณะนี้ ให้กำหนดเอาลงปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้จิตเป็นอยู่อย่างไรกายเป็นอยู่อย่างไรให้กำหนดดูนีจิตตั้งมั่นต่อบุญต่อคุณอยู่หรือว่ายัางไงหรือว่ามันเดือดร้อนเรื่องอะไรอยู่ในขณะนี้ก็ให้ดูให้รู้ เมื่อมันเดือดร้อนเรื่องอะไรอยู่ก็รีบกำหนดแก้ไขกันทันทีก็เรื่องใดๆที่มันร่วงมาแล้วมันก็เป็นมาแล้วเราจะให้มันเป็นคืนอีกให้มันดีกว่าเก่าอย่างนั้นมันก็ดีไม่ได้เพราะมันร่วงมาแล้วถ้าถามว่าเตือนตนอย่างนี้บ่อยๆเข้ามันก็สำนึกได้ ว่าเป็นความจริงเพราะว่าสิ่งใดที่มันร่วงมาแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ร่วงมาแล้วเราจะไปแก้ไขยังไงก็ไม่ได้แล้วเมื่อเป็นเช่นนี้จะไปวิตกหามันทำไมจะไปน้อยเนื้อต่ำใจกับเรื่องผิดหวังหรือจะไปลื่นเลืองบันเทิงใจกับเรื่องสมหวังที่ล่วงมาแล้วมีประโยชน์อะไร ต้องสอนใจตัวเองอย่างนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปทั้งส่วนดีแนละส่วนไม่ดีเหมือนกันเนหะมือนขึ้นื่อวัาดีในโลกอันนี้นะมันไม่มีอะไรยั่งยืนนะทั่วก็ไม่ยั่งยืนเหมือนกันนะนะเลย ต่อเมื่อใดเรารวบรวมความดีต่างๆนี่ให้มากๆเข้าไปแล้วมันหลอมตัวเข้าไปกลายเป็นความจริงไปเมื่อนั้นแหละมันถึงยั่งยืนอยู่ได้มันจึงยืนตัวอยู่ได้ในความชั่วนั้นเมื่อเห็นว่าความชั่วไม่เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาแล้วอย่างนี้ก็ปฏิเสธในใจเรื่อยไป ไม่ยอมรับไม่ยอมยึดถือเอาเรื่องชั่วต่างๆไว้เมื่อจิตนี่ปฏิเสธบ่อย่ๆเข้าไปแล้วความทั่วต่างๆเหล่านั้นมันก็ไม่เกิดขึ้นในใจได้เพราะว่าความทั่วก็ใจนี้เป็นผู้สร้างขึ้นมันไม่ได้มาแต่ภายนอกยิงโยวัตถุที่ล่อให้เกิดความชั่วมันก็มาแต่ภายนอกนั่นแหละแต่ว่าเมื่อใจเราไม่ยึดถือ เมื่อรู้แล้วไม่ยึดถือเช่นนี้แล้วความชั่วมันมีไม่ได้มันเรื่องที่ว่ามันจะก่อให้เกิดความชั่วนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องดีไปเมื่อใจเราไม่ยึดถือมันแล้วอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นความยากจนตกางวานนี้นะถ้าหากว่าเรามีอุบายแอบคาในใจ มันก็ทำให้เรามีกำลังใจเข้มแข็งขึ้นได้ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์มันก็มาแต่ความยากจนนั่นแหละก่อนนะชีวิตของคฤหัสถ์อย่างนี้มันก็มาแต่ความยากจนเพราะบุญน้อยมันถึงได้ยากจนอันนี้พอรู้ตัวว่าเรามีบุญน้อย แค่นี้เราก็พยายามสั่งสมบุญให้มันมากขึ้นไปไม่ประมาทเป็นนักบวชก็เหมือนกันนะก็เมื่อรู้ว่าตอนนั้นมีบุญยังน้อยอยู่สติปัญญาอันใดก็ยังน้อยความเพียรก็ยังน้อยความอดทนก็น้อยเคนี้ก็พยายามบําเพ็ญให้มันมากขึ้นไปโดยลําดับ บำเพ็ญคุณธรรมดังกล่าวมานีนะ่ให้มันมากขึ้นไปเช่นนี้เมื่อเราบำเพ็ญให้มันมากขึ้นไปมันก็มากขึ้นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันอยู่ที่ใจเมื่อใจเราสั่งสมมันขึ้นแล้วมันก็มีขึ้นให้เข้าใจอย่างนั้นเช่นความอดทนอย่างนี้นะอาเมื่อเราฝึกอดฝึกทนเข้าไปมากๆเข้าไปแล้ว ความอดทนนี่มันก็เป็นฐานที่ตั้งแ่นความดีอยู่ในใจนี่เลยก็ทำใจนี่ให้หนักแน่นเข้มแข็งาสามารถต้านทานต่อ,อภยัยพิบัติต่างๆได้ภยัยพิบัติต่างๆความผิดลังความไม่ดีอะไรกระทบกระทั่งมาอย่างนี้มันก็ไม่หวั่นไหวเพราะว่ามันมีฐานที่ตั้งมั่นคงดี อยู่ภายในนี่แหละคุณธรรมที่เราควรบำเพ็ญให้เกิดมีขึ้นในใจอย่าพากันละเลยไปนึกว่าไม่สำคัญแท้ที่จริงแล้วเป็นคุณธรรมที่สำคัญมากเ,เหมือนอย่างเราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งนี่นะก็จำเป็นต้องทำรากเสา ฐานที่ตั้งของบ้านหลังนั้นต้องให้แข็งแรงนั่นการก่อสร้างสมัยปัจจุบันเขาจงต้องอเทลากเสาให้แข็งแรงไว้ในวันนี้ก็เทคานดินสำหรับรองรับกับน้ำหนักของอาคารหลังนั้นให้ได้นวันนี้เมื่อก่อสร้างขึ้นไปแล้วน้ำหนักของอาคารนั้นมันก็ม,นกมันก็รับได้บในีเพราะคานร่างมันมี นั่นเนี่ยเสาก็มีฐานอยู่ข้างล่างรองรับอยู่แล้วอาคารหลังนั้นก็แข็งแรงถาวรไม่สุดไม่แตกไม่ทำลายอยู่เย็นสบายได้อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ยการที่คนเราจะทำกุศลคุณง,งามความดีให้มั่นคงถาวรได้มันก็ต้อง ทำสร้างฐานที่ตั้งแห่งบุญกุศลคุณงามความดีให้มันแข็งแรงเหมือนอย่างที่เขาสร้างอาคารสถานที่ดังกล่าวมานั้นนะก็ะคือขันติทำความอดทนอดกั้นอดทนต่อความลำบากลกลากรรมต่างๆอดทนต่อความด่าว่าเสียสีจากผู้อื่น อดทนต่อหน้าที่การงานต่างๆที่เราจะต้องทำหนักเอาเบาสู้อดทนต่อความร้อนความหนาวต่างๆสุดท้ายก็อดทนต่อวิบากกรรมที่มันตามมาสนองเอานี่มันมีอวิบากกรรมนี่นหะมีทุกคนแหละต่างแต่ว่ามากและน้อยกว่ากันเท่านั้นเองเนี่ย ถ้าสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นในร่างกายมันแก้ไขไม่ได้แล้วก็นัน่นแหละคือวิบากรรม,มแล้วก็ต้องอดต้องทอนสู้ไม่ต้องน้อยเนื้อต่าใจไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจนื่น,นี่มันถึงจะพ้นจากกรรมจากวิเวณต่างๆไปได้แต่ถ้าหากว่าเมื่อได้เสวยวิบากรรมแล้วก็ยังเสียอกเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจต่างๆมูนี่ ไปไม่หยุดไม่ยั่งแล้วก็ไม่ไหวแล้วสักหน่อยก็จะได้ไปสเสวยวิบากกรรมในการต่อไปอีกไม่สิ้นสุดลงได้นั่นต้องให้เข้าใจนั่นแหละการที่ปล่อยใจให้เลื่อนลอยให้น้อยเนื้อําใจให้เสียใจให้เศร้าโศกอะไรไปอย่างนั้นนันนั้นมันเป็นสื่อของกรรมของเวนะ ดังนั้นเราจะไปทําใจให้เป็นอย่างนั้นเอามันผิดฝังไปแล้วก็เลี้ยวไปตั้งต้นใหม่อันใดมันผิดพลาดไปแล้วก็เลี้ยวไปเราตั้งต้นใหม่เมื่อชีวิตยังเป็นอยู่แล้วเราก็สามารถทําความดีได้อก็ต้องคิดต้องกรองอย่างนี้คนเรานะ่ะต้องมองดูตัวเอง ว่าร่างกายก็ยังมีกำลังเรียวแรงดีอยู่อย่างนี้นะอาจิตใจเราก็มีคุณธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้แล้วก็แสดงว่าชีวิตของเรายังมีความหมายอยู่มีความหมายที่จะได้สั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆได้อยู่ที่เราจะกราบจะไหวจะนอบน้อมต่อคุณพระพุทธเ,ทเจ้าะธรรมประสงค์เอาเป็นที่พึ่งที่ลึกทุกวันทุกคืนไปนั้นเราทําได้อยู่ แล้วแล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงๆเนี่ยอันะนะี้เราเอาบุญเอาคุณเหล่านี้เป็นที่พึ่งในใจไว้เลยเราจะไปพึ่งเงินวัตถุภายนอกนั่นมันไม่ได้แม้แต่พวกมหาเศรษฐีมันก็พึ่งไม่ได้หรอกทรัพย์ภายนอกนี่นะดีไม่ดีก็ตายหงกันเยอะแยะเพราะเงินทองนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นเราจะไปหวังพึ่แจะทรัพย์ภายนอกนั้นไม่ได้นาในโลกอันนี้นะเราต้องพึ่งทรัพย์ภายในคือบุญคุณอันประเสริฐนั้นเมื่อเราได้บุญได้คุณอันประเสริฐเป็นที่พึ่งอยู่ในใจแล้วเอาร่างกายนี่มันจะแตกจะดับไปวันไหนเวลาไหนก็แล้วแต่มัน,นะไม่ต้องห่วงถึงห่วงได้มันก็เป็นไม่เป็นไปตามใจหวังหรอก เมื่อถึงคราวมันจะวิบัติแปลปวนแตกดับมันก็แตกดับไปตามการเวลาของมันขอให้เรามาห่วงแต่จิตใจตัวเองห่วงแต่บุญกุศลคุณงามความดีนี่นี่ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษทีเดียวแหละไม่ลืมเลือนอ้าวแล้วเราต้องใช้ส่งใจไปหาที่อื่นเพ่หรือบุญกุศลอยู่ภายนอกหรือไม่ใช่ต้องดูใจตัวเองเท่านั้นเนี่ย ใจตัวเองนี่ถามตัวเองว่าตนเชื่อไหมเชื่อคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งอันระปเสิดว่าเป็นที่พึ่งกําจัดทุกข์ภัยได้จริงเชื่อไหมถามใจตัวเองเนะี่ยนั่นแหละตนจะตอบตนว่าอย่างไรถ้าหากว่าตนมีความมั่นใจอย่างว่านั้นตนก็ตอบตนได้ว่าเชื่อเราเชื่อจริงๆเราเห็นแล้วว่าที่พึ่งอย่างอื่นในโลกนี่ไม่มี ที่จะไปเสมอกับคุณแก้วสามประการนี้หรือว่าที่จะยิ่งกลัวคุณแก้วสามประการนี้ไม่มีในโลกอันนี้นีแต่คุณแก้วสามประการนี่แหละเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเลิศล้ำจริงๆแล้วเราเชื่อไหมว่าอนุภาพแห่งบุญกุศลที่เราทำมานี่นะ,ะจะนำเราให้พ้นทุกข์ภายในสงสารนี่ได้จริง เมื่อตนได้พิจารณาเห็นแจ้งในคุณค่าแห่งบุญกุศลมาแล้วมันก็ตอบตัวเองได้เลยว่าแน่นอนนะนอกจากบุญกุศลแล้วไม่มีสิ่งใดที่จะมาอำนวยความสุขความเจริญให้ได้นี่ก็เราเชื่อ,อนนเนี่ยเราเชื่อเหมือนอย่างสินบ,บานทุกตะในอดีตการพระพุทธเจ้านำมาสแสดงให้พุทธบริษัททั้งหลายฟัง ปินนาบาลทุกขานี่ไปเป็นคนรับจ้างเศรษฐีคนหนึ่งเศรษฐีก็เลยให้ไปดายญ้าที่สวนหลังบ้านแล้วก็ให้ข้าววันละหม้อเท่านั้นแหละเงินก็ไม่ได้หรอกให้ข้าววันละหม้อเท่านั้นเองไอ้เจ้าปินนาบาลทุกขานี่ดายญ้าไปก็ลำพึงทึงตัวเองไป เออเรานี่ไม่ได้ทำบุญมาแต่ชาติก่อนถึงอยากจนผลแค้นอย่างนี้เอาละในชาตินี้เราจะสั่งสมบุญกุศลเพื่อนหงข้าวหม้อนั้นแล้วก็แบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็ใส่บาตรให้พระไปส่วนหนึ่งตนก็รับประทานอิ่มกอตามไม่อิ่มเกาะก็กกแล้วาไป ต่อมาออกพรรษาปวนารณาแล้วไยทราบข่าวว่าเศรษฐีจะทอดกระถินก็มาลำพึงเออเรานี่ก็ยากจนขนแค้นมดทั้งตัวมีผ้านุ่งผืนเดียวไม่ทราบว่าเราจะได้ทยทานอะไรไปโมทนากระถินกับท่านเศรษฐีพอคิดอย่างนี้แล้วกระตกลงใจว่าเอาละเราจะเย็บใบไม้นุ่งแทนผ้า เราจะเอาผ้าผืนนี้ไปซักฟอกให้สะอาดปากให้แห้งน้พับให้ดีแล้วก็จะไปเอาไปเที่ยวขายให้เอคนผู้ใจบุญทั้งหลายผู้มีเมตตาก็คงจะรับซื้อเมื่อเราได้เงินเท่าไหร่แล้วเราก็จะไปซื้อเอวัตถุทายทานไปโมทนากระถินกับเศรษฐีคิดได้อย่างนี้ก็ทําตามนั้น ตกลงว่าเขาก็เลยให้เงินสลึงหนึ่งไอ้ผ้าผืนนั้นนะได้เงินสลึงนั้นแล้วก็ไปเอาเอาไปซื้อเข็มกับได้แล้วก็เอาไปโมทนากระถินกับเศรษฐีเพราะว่าค่าที่เพื่อนทำทานในครั้งนั้นนะมันยากแสนยากที่บุคคลอื่นจะทำได้ในโลกอันนี้นะ่ะ ซึ่งจะหาไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอานิสงส์มันถึงแรงมากถึงกับพวกเทวดายบนสวรรค์เปล่งเสียงซ่องสาธุการสนันวันไหวเศรีฐีได้ยินเสียงดังืืกก้องอยู่บนฟ้าเวหาอากาศตกใจนึกว่าจะมีภัยอะไรเกิดขึ้นแก่อ,อทายาทานของตนจึงได้ไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ายัางทรงตรัสว่ามันไม่มีภัยอะไรแก่กองบุญกุศลของเศรษฐีโลกอันนั้นพวกเทวดาเขาส่องสาธุกการอนุโมทนาส่วนบุญกุศลกับตินบาลทุกขตาเพราะว่าตินบาลทุกขตาเขาให้ทานสิ่งที่ที่บุคคลในโลกให้ทานไม่ได้บุญเขาจึงมากมายจนเทวดาต้องขึ้นชมยินดีด้วย เมื่อเศรษฐีได้ฟังอย่างนั้นแล้วก็กลาบลาพราสาสดากลับไปบ้านเรียกตินบาลทุกษามาหาขอซื้อบุญกุศลของตินบาลทุกษานั้นทีแรกก็ให้ร้อยหนึ่งเพื่อนก็ไม่ขายเอาให้พันหนึ่งก็ไม่ขายให้มื่นหนึ่งก็ไม่ขายให้แสนหนึ่งให้ล้านหนึ่งก็ไม่ขายอ้าวเมื่อเป็นเช่นนี้ทำอย่างไรเราถึงจะได้ รับส่วนบุญจากแกเล่าว่างั้นตินาบาลทุกตาก็ว่าถ้าเช่นนั้นขอให้ท่านเศรษฐีกล่าวคำอนุโมทนาส่วนบุญกุศลกับข้าพเจ้าเสียท่านเศรษฐีนั่นจึงได้ยกมือขึ้นกล่าวคำว่าข้าพเจ้าขออนุโมทนาสาธุก,กับส่วนบุญกุศลของท่านเท่านี้แล้วก็เป็นนั้นว่า เศรษฐีก็ได้รับส่วนบุญกุศลกับสินบาลทุกตะนั้นเพิ่มเติมของเก่าของตนเข้าไปอีกเศรษฐีนั้นพอใจมากพอใจในความเสียสละของสินบาลทุกตะก็จึงได้แบ่งสมบัติออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็เลยมอบให้แก่สินบาลทุกตะไปเลยส่วนหนึ่งตนก็ครอบครองต่อไป บัดนี้ก็เลยมามีชื่อใหม่ขึ้นมา,าว่าเป็นชื่อว่าตินบาลเศรษฐีแล้วบัดนี้ตินบาลเศรษฐีก็ได้ทําบุญทําทานได้เว้นจากความประพฤติชั่วเลวทรามต่างๆอะไรไม่เอาทั้งนั่นเลยบัดนี้ตั้งหน้าบําเพ็ญบุญกุศลให้ทานไปรักษาศีลไปฟังธรรมไปจนตลอดชีวิตเมื่อละโลกนี้แล้วก็ไปบันเทิงในสวรรค์ นนี่พระพุทธเจ้าทรงนำอนิตอดดตนิทานมาแสดงให้พุทธบริษัทท้งหลายฟังก็เพื่อให้เป็นเครื่องจูงใจบุคคลผู้ที่มีบุญวาสนาบารมียังอ่อนอยังน้อยโยให้ได้มีกำลังใจสั่งสมบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ให้อ้างว่าเรานี่ยากจนคนแค้น ไม่มีอะไรจะทำบุญทำทานกับเขานี่หมายความวา่างั้นเนี่ยผู้ผู้ได้ฟังแล้วมีปัญญามันก็ต้องหาหนทางสั่งสมบุญกุศลได้กว่านี้พระองค์เจ้าเปิดทางสั่งสมบุญกุศลให้พุทธศาสนกชนผู้มีวา,าบารมียังน้อยอยู่นี่แหละจึงว่าพระองค์เจ้าจึงเป็นพระมหาการุณีโกนาโถ เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายได้โดยไม่จำกัดเลยนับตั้งแต่คนขอทานไปจนถึงเศรษฐีมหาเศรษฐีพระราชามหากษัตริย์ตลอดถึงทวยเทพพระเจ้าเราเทวาอินพรมยมยักษ์อะไรก็มุ่งพึ่งพอท,ที่สมผานบารมีของพระพุทธเจ้านี่พวกเรา ที่ได้เป็นพุทธศาสนิกชนนี่ก็ขอให้ทำความชื่นชมยินดีเลื่อมใสในคุณแก้วสามประการนี้ให้มากๆแล้วก็พยายามสั่งสมบุญกุศลดังพันานาให้ฟังมานี่แหละให้เกิดให้มีขึ้นในตนไม่ต้องอ้างว่าเราไม่มีเงินทองมาก,มา,กมาอย่างคนอื่น เพียงแต่ว่าเมื่อเรามองดูกายวาจาใจของเรานี่มันบริสุทธิ์จากบาปจากโทษเราไม่ได้ทำความชั่วอะไรเท่านี้เราก็ได้ความอิ่มใจขึ้นมาก็เป็นบุญเป็นกุศลของเราไม่น้อยหมายความว่าบุคคลเรานี่นะเมื่อเราทำความดีไปแล้วอย่างนี้ทำแล้วแล้วไปไม่มาน,นั่งน,นึกกองไม่มา ประเมินดูผลแห่งการทำความดีของตนอย่างนี้นะมันก็ไม่ได้ความปิติอินดีในความดีที่ตนทำเพราะฉะนั้นเมื่อตนทำความดีอะไรมาแล้วกอดเป็นนั่งภาวนาสํารวมใจให้แน่วแน่ลงไปในวันนี้ก็พิจารณาความดีที่ตนทำมานั้นโดยลําดับเมื่อเห็นว่าความดีที่ตนทำมานั้นได้ทำจริง แล้วก็เป็นประโยชน์ตนเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นจริงทีเดียวเมื่อมองเห็นได้อย่างนี้มันก็เกิดความปีติอินดีในความดีที่ตนทำนั้นเมื่อเรารักษาจิตใจที่เอิบอิ่มอยู่ด้วยบุญกุศลความดีเหล่านั้นเช่นนี้นี่บุญกุศลความดีเหล่านั้นก็ไม่สูญไม่หายจาก,กจ,จิตใจติดสอยห้อยตามไปเหมือนกับเงาติดตามตัวไปฉะนั้น แต่บางคนไม่เข้าใจอย่างนี้ก็มีอถือว่าตนได้ทําความดีได้ให้ทานได้กราบได้ว่ายไปแล้วก็เลี้ยวไปเลยแล้วไม่ได้นั่งสงบจิตสงบใจลําพึงถึงความดีที่ตนทํามาเช่นนี้มันก็ไม่ได้ฟีิในใจเรื่องมันเพราะมันไม่มองเห็นรายละเอียดของความดีนั้นๆดังนั้นล่ะพระพุทธเจ้ายังทรงสอนให้ภาวนานนะั่นแหละ ภาวนานี่ก็คือนั่งสำรวมจิตรวบรวมเอาบุญเอาคุณเข้ามาตั้งไว้ในจิตใจนี้ให้มั่นคงนั่นแหละไม่ให้บุญคุณนั้นกระจายไปในที่อื่นเพราะว่าใจนี้แหละจะรับเอาซึ่งบุญคุณนั้นสิ่งอื่นไม่ไม่มีไม่มีที่จะรับรองบุญคุณได้มีแต่ใจดวงเดียวนี้เท่านั้นเองเทีนี้เมื่อตอนควบคุมใจตัวเองไม่ได้แล้ว แล้วทีนี้ใจนี่มันก็จะไม่ยอมรับเอาบุญเอาคุณนั่นแหละมันถูกกิเลสตัณหาฉุดข่าไปตามอารมณ์ต่างๆเรื่องราวของโลกโดยส่วนเดียวเช่นนี้นะใจผู้ใดเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ยอมรับรู้บุญคุณนะที่ตนทำมาเมื่อเป็นเช่นนี้ผู้นั้นก็ทำไปเสียเปล่าไม่ได้ที่พึ่งนะ ก็เมื่อเมื่อไม่พอใจแล้วบุญคุณจะเกิดขึ้นในใจได้อย่างไรอ่ะอลองคิดดูอันนี้เหตุด้านการที่บุญคุณมันจะเกิดขึ้นหรือตั้งมั่นอยู่ในใจได้เราต้องทำความพอใจในบุญในคุณนั้นให้เต็มที่เลยทีเดียวเราไม่ได้พอใจกับสิ่งอื่นว่าจะเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ภัยได้จริงเหมือนอย่างบุญกับคุณนี่ไม่มี นี่เราต้องทำความพอใจลงอย่างนี้อันสิ่งอื่นก็หักพอพึ่งได้อยู่หรอกเช่นเงินทองเข้าของบ้านช่องอาคารสถานที่หมู่นี้กนันนะว่าเป็นที่พึ่งทางกายี้ได้อยู่แต่ว่าก็เป็นที่พึ่งไปได้ชั่วคราวมันไม่ได้ติดตามไปทุกแห่งทุกหนอันส่วนบุญส่วนคุณน,นี่สามารถติดตามบุคคล ผู้สั่งสมบุญกุศลคุณแก้วสามประการนี่ไปทุกแห่งทุกคนนำไปให้อำนวยความสุขความเจริญให้ในที่เกิดนั่นนั่นชวนสมบัตินอกนั่นแล้วได้อาศัยอยู่เพียงชั่วชีวิตนี้เท่านั้นเองละโลกนี้ไปแล้วก็ทอดทิ้งกันไปก็มีแต่บุญกับคุณเท่านี้แหละจะติดตามอำนวยความสุข ความเจริญให้ในภพนั้นนั้นในชาตินั้นนั้นจนกลัวว่าจะสั่งสมบุญกุศลอันนี้ให้เต็มบริบูรณ์เมื่อใดแล้วนั่นแหละบุญกุศลนี่ถึงจะขจัดกิเลสบาปธรรมกรรมอันชั่วทั้งหยาบทั้งกระย่างกลางอย่างละเอียดทุขมอะไรให้หมดทิ้นไปจากดวงจิตนี้แล้วก็บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน นั่นเราถึงจะพ้นทุกข์ได้โดยเด็ดขาดแบบนี้นะถ้ายังไม่ถึงปณิพนานก็ยังพ้นทุกข์ไม่ได้โดยเด็ดขาดถึงแม่จะได้รับความสุขอันเกิดจากผลบุญกุศลมันก็มีขอบเขตเหมือนกันแหละทีนี้เมื่อสวยสุขไปไปตามไปหมดเขตแห่งบุญกุศลนั้นแล้วความสุขเหล่านัน้นก็หายไปเออ อย่างนี้แหละแล้วมันก็เคลื่อนไปในที่อื่นหาที่เกิดใหม่ต่อไปอีกอ้ชีวิตจิตใจของคนเราก็จะงว่าพระพุทธเจ้ายังได้ทรงตรัสว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนนะจะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมที่ตนกระทำมานั่นนั่นชีวิตจิตใจอันนี้เนะี่ยบุคคลผู้ยังท่องเที่ยวอยู่ในสงสารนี่ จกหนีจากกรอบแห่งกรรมดีและกรรมชั่วนี้ไปไม่ได้เลยขอให้เข้าใจกันอย่างนี้บาดนี้ทางออกจากทุกข์ในสงสารอันนี้ก็ได้แก่การที่บุคคลมาเพียายามละกรรมมันชั่วออกไปจากกายวาจาใจนี้ให้หมดให้สิ้นไปแล้วพยายามสั่งสมตั้งแต่กรรมอันดีบุญกุศลคุณงามความดีดังกล่าวมานั้นน ให้มากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับนี่แหละจึงจะเป็นทางออกจากวัฏปะสงสารอันนี้ได้ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้